การติดตามนะครับติดตามทาง รายงานสดของไว้ก็ได้ครับ
มีทั้งมวลชนจากกลุ่มคนเสื้อแดงมวลชนจากทางภาคอีสานนะคะมวลชนจากทางภาคเหนือภาคใต้นะคะมาร่วมการชุมนุมในครั้งนี้นะคะ
หยิบน้ำใส่กระเป๋าเป้ไปได้ค่ะ
แต่ไปณจุดเดียวกันเลยคือที่ถนนราช
โรงแรมน้อยอะไรอยู่ซอยนี้โรงแรม
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินนะครับ เดินชมบรรยากาศนะครับ การชุมนุมนะครับ ขับไล่นะครับรัฐบาลนะครับ ก็วันนี้พี่เปาก็มาสังเกตการณ์เฉยๆนะครับ <coughs> มาสังเกตการณ์นะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ใครขึ้นเวทีนะครับ
เมื่อนี้ได้ส่งขอเรียกร้องอย่างตรงไปตรงมาทุกขอสู้สถาบันกษัตริย์แล้ว
พี่น้องเสื้อแดงนี่จริงๆขนาดพี่เต็นที่มันขนาดนี้ยังร้องเพลงได้สุดๆ
ตัวให้เจ้าของนะพี่น้อง
ช่วยเปิดทาง ให้น้องลุงเดินออกมานะครับพี่น้องสื่อมวลชนช่วยขยับเปิดทางให้ลุงเดินออกมาด้วยครับ
พี่น้องตำรวจอยู่ต้นกลางนะยับออกให้ลุงออกมาพี่น้องซื้อมวลชนก็อย่าเบียดน้องลุงหลาย
โอเค ตอนนี้น้องลุงได้เดินออกมาแล้วปรบมือให้ลุงหน่อย
น้องลุงกลับมาแล้วน้องลุงกลับออกมาแล้วปรบมือให้น้องลุงหน่อย
สำหรับภารกิจทางประวัติศาสตร์ครั้งนี้ พี่น้องตำรวจ ผ้าพันคอสีส้มเปิดทางให้ลุงออกมา เปิดทาง เปิดทาง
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 ต้อนรับลุงสู่อ้อมกอดของประชาชน ลุงเดินออกมาแล้วนะครับ เปิดทางให้ลุงขึ้นมาสู่รถเครื่องเสียงคันนี้ช่วยกันเปิดทางนะครับปรบมือ พี่น้องสื่อต่างๆนะครับช่วยเปิดทางแหวกทางด้วยนะครับ พี่น้องที่อยู่ด้านหน้ารถเปิดทางนะครับพี่น้อง เปิดทางนะครับ
แล้วมันหลังจากไป เรียนแล้ว
ลุงหน่อย
ลุงเก่งมาก ลุงเก่งมาก
ขอต้อนรับลุงขึ้นมาสู่เวทีของประชาชน พี่น้องครับ จะให้ลุงกล่าวอะไรกับพี่น้องปรบมือให้ลุงหน่อยครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลก็เมื่อกี้นะคะได้ไปยื่นหนังสือกับรร1เนาะ ก็คือชื่อพี่อู๊ดนะคะ ก็ได้ไปยื่นจดหมายเปิดเผยของเรา เป็นอะไรนะ เป็นนายตำรวจราชองครักษ์นะคะก็ได้ไปยื่นหนังสือจดหมายเปิดเผยของเราเนี่ยให้เขานะคะให้เขาเป็นตัวแทนนะคะในการส่งหนังสือเนี้ยให้กับเราซึ่งเขาก็บอกเรานะคะว่าจะส่งหนังสือนี้ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ไม่รู้ว่าส่งไปที่นั่นทำไม นะคะ แต่เขาบอกว่าจะดำเนินการให้เราเพราะงั้นแล้วเนี่ยหนูบอกเขาแล้วว่า ถ้าพี่ไม่ดำเนินการให้หนู หนูจะไปตามนะหนูจะไปตามหรือหนูไปตาม ถ้าพี่ไม่ดำเนินการให้ถ้ามันไม่มีผลอะไรไม่มีข้อสรุปอะไร เดี๋ยวเราได้เห็นดีกันค่ะ ก็วันนี้ถือเป็นความสำเร็จของเรานะคะตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้เมื่อวาน เราได้ยึดท่าพระจันทร์ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะยึดคืนจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์กลับมา ตอนเป็นสาธารณประโยชน์ของเรา นะคะ และในวันนี้ เราก็ได้มายื่นจดหมาย ราชองครักษ์นะคะก็ ใน2 วัน เราได้แสดง พลังของประชาชนออกมามากขนาดนี้เมื่อวานมันพีคไปถึง200,000ก็ขอปรบมือให้ตัวเองแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เข้ามาร่วมตั้งแต่เมื่อวานและเมื่อวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงพี่น้องประชาชนที่
เจอแล้วเนาะพี่ขอ
อาจจะติดธุระมาไม่ได้แล้วก็ดูไลฟ์ ผ่านช่องทีวีต่างๆแล้วก็สื่อออนไลน์นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่สนับสนุนเราแล้วก็ขอบคุณที่แสดงให้เห็นว่าคุณเห็นด้วยกับข้อเสนอของเรา ในวันที่10หนูไม่มั่นใจเลย ว่าจะมีคนเห็นด้วยกับหนูไหม แต่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มันทำให้หนูตื้นตันมากๆว่าข้อเสนอ10ข้อของเรามีคนที่เห็นด้วยมากๆแสดงว่าสิ่งที่เราเสนอไปมันคือการแก้ปัญหาจากรากลึกจริงๆขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ในนามของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมรวมถึงองค์กรพันธมิตรทั้งปวงขอขอบคุณพี่น้องทุกคน ชัยชนะทั้งสามที่เราได้มาใน2 วันนี้
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน กว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามาง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ามกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ และฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่า แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน